36 เซน นะแล้วก็แบ่งครึ่งตรงนี้จากนี่มา18อันนี้ช่องละ9พอแบ่งอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นช่องนี้ช่องละ9นะคะ แล้วจากนั้นตรงนี้คือเอวตรงนี้สะโพกบน10 เซนนะคะแล้วก็ลงมาอีก10 เซนนี่ก็เป็นสะโพกล่าง นะคะคือส่วนที่โค้งใหญ่ที่สุดก็ให้เป็นสะโพกล่าง คราวนี้ความยาวก็เอาสุดกระดาษเลยนะคะ ก็ประมาณถ้าวัดจากเอว ลงมากำลังสวย นะพอมันเป็นผ้ายืดเดี๋ยวมันก็จะกระชับของเขาเองนะคะพอได้อย่างนี้ปุ๊บ38บวก2นิ้วนะคะ38บวก2นิ้ว แล้วหารด้วย4ก็จะได้9ครึ่ง จากตรงนี้วัดไป9ครึ่งนะคือเราหารได้ ทีนี้เอวไม่ต้องบวกเอว28ก็ใช้28เลย28หาร4ได้7แล้วบวกเกตไปอีก1นิ้วนะคะอันนี้บวกต่างหากนี่คือช่องนี้คือเกต1นิ้ว นะอันนี้โพกหาร4เลยไม่ต้องบวกไม่ต้องลบ <coughs> เอา ลัดเลยนะคะมันถึงสวยถ้าเป็นผ้ายืดคราวนี้ เราก็จะขีดเส้นตรงมาก่อน ขีดเส้นปะมาก่อนว่าเขาอยู่ตรงนี้ คราวนี้เราจะให้เขาสอบเข้าให้เขาปลายเรียวลงมาให้เขาปลายเรียวๆลงมานะคะ เราก็ เอาเข้าจากตรงชายนี้นะคะ1นิ้วครึ่งเลยนะคะจากที่นี่มา1นิ้วครึ่งนะคะ คราวนี้เอาไม้บรรทัดขีดลงมาหน่อยนึงก่อน แล้วก็วัดจากที่นี่ ลงมา2นิ้วเราจะเลี้ยวตรง2นิ้วนะเราจะไม่ไปเลี้ยวตรงนี้เลยเดี๋ยวมันบีบหน้าขาเกิดใครไม่ได้ใช้ผ้ายืดมันจะใส่ไม่ได้นะคะเอาตรงนี้ นะมันก็จะค่อยๆเลี้ยวมาเองพอได้อย่างนี้แล้ว กระโปรงเสร็จแล้วข้างล่างคราวนี้เรามาทำข้างบนต่อ เอาไม้โค้งเราพอได้อย่างนี้แล้ว กรอบนี้เอาเข้าไป6เซน เป็นกรอบคอนะเราจะได้รู้ตำแหน่งคอแต่เราไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่าเราต้องเอา หลักการเขาลงมาด้วยไม่งั้นมันจะหาสัดส่วนยากนะคะเอานี้บ่าหน้าเดี๋ยวนะ นี่เอาไม้โค้งโค้งมาอย่างนี้ แล้วข้างนี้ด้วยก็โค้งมาอย่างนี้นะคะโค้งมาที่นี่ นี่เห็นไหมเขาอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้พอได้อย่างนี้เสร็จไอ้ไม้เอาด้านตรง ด้านตรงวางจุดนี้ให้เชื่อมกับจุดนี้ไม่ต้องไปสนใจอันที่โค้งนี้ปล่อยเขาแล้วเรามาขีดจากที่นี่ไปอย่างนี้นะคะข้างนี้ด้วย จุดนี้กับมุมนี้มุมยอดอก แล้วเราขีดไปเห็นไหมเราก็จะได้เกรดตรงนี้ใหญ่ๆเวลาเย็บติดกันแล้วหน้าอกมันจะพุ่งขึ้นไปเองนะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จเราไปดูว่าบ่าหน้าเราเท่าไหร่บ่าหน้าก็หมายถึง ตรงนี้นะคะนี่ตรงมุมรักแร้นี่มุมรักแร้อยู่ตรงนี้เราก็วัดไป วัดอย่างนี้ ว่าเท่าไหร่นะคะวัดอย่างนี้ ทีนี้ที่ตัวคนก็จะอยู่ประมาณ นี่ได้7 เซนแล้วก็จับตรง7 เซนไว้ข้ามมาตรงนี้ ตรงนี้ไม่ต้องไปวัดมาตรงนี้อ้าว17อยู่ไหนตัวนี้ครูเอา หน้าเอาบ่าหน้า34พอเพราะว่ามันเป็นเสื้อแบบเกาะอกถ้าเรามีแขนเราถึงจะกว้างอันนี้เราไม่มีแขนเอาเข้ามาหน่อย นะคะ34หาร2นะคะหมายถึงวัดจากที่นี่ มาถึงนี่ แล้วก็ข้ามมา นี่34หาร2ได้17อยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้น ตรงนี้คือรักแร้ โค้งมาที่นี่นะคะโค้งมา คราวนี้ ก็จะได้คอคือเส้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อไอ้ตรงนี้ ต่อไอ้ตรงแผ่นนี้นะคะที่เป็นรูดๆมานี่นะคะ ก็โดย เดี๋ยวนะครูขีดเส้นนี้ต่อไปก่อน ก็โดยนักเรียนขีดเส้นตรงไหล่นี้ยาวไปอย่างนี้เราจะได้รู้ระดับ จากนั้น นี้ค่ะ จากนั้นก็ขีดเส้นที่นี่ เห็นไหมเราก็จะได้ตรงนี้แล้ว คราวนี้ มุมนี้ให้นักเรียน ขีดเส้นตั้งฉากออกไป เราจะทำอันนี้นะคะ เราจะทำไอ้แผ่นนี้ ขีดเส้นตั้งฉากตรงนี้นะคะ หาตรงไหนก็ได้ที่มัน นี่เอาอันนี้นี่เอามุมฉากนี้เข้ามุมฉากที่นี่นะคะแล้วที่เหลือนี้คือ เราจะวัด ตรงนี้ว่าเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ตรงที่มันมาครอบกับแขนเนี่ย นักเรียนก็กะเอาเลยเอาประมาณ3นิ้วนะคะ จากที่นี่3นิ้ว แล้วก็ตั้งฉากลงมาค่ะตั้งฉากลงมาเขาก็จะเหลือตรงนี้นิดนึงเป็นรักแร้นะคะเดี๋ยวตรงนี้เราจะไปแยกเผื่อให้เขาเป็นรูดๆตรงนี้นะคะ ก็ได้ ชิ้นหน้าออกมาแล้ว เดี๋ยว ตรงนี้กิ้งออกมาไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปิดเกล็ดรักแร้ตรงนี้นิดนึงนะคะไม่งั้นตรงนี้มันจะเหลือมันจะไม่สวยเพราะฉะนั้นให้นักเรียนทำอย่างนี้นะ เราก็จะตัดออกมา ส่วนที่เราจะใช้ ปิดเกล็ดเช็คตรงนี้ก่อนเพื่อให้คอมันสวยนะคะคอมันหักมุมเห็นไหมคะคอหักมุมเราก็ต้องขีดใหม่ไม่ให้เขาหักมุมให้เขาเป็นเส้นตรง งานเสื้อมันจะ ทำไปแก้แพทเทิร์นไปนะมันถึงจะสวยนะ ตรงนี้ ขีดเป็นเส้นนี้นะ เป็นเราใช้เส้นนี้ เป็นเราใช้เส้นนี้ตรงนี้เราก็ต้องย้ายใหม่ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวสอนเอาใหม่เดี๋ยวไม่เข้าใจ แล้ว เดี๋ยว ตรงนี้กิ้งออกมาไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปิดเกล็ดรักแร้ตรงนี้นิดนึงนะคะไม่งั้นตรงนี้มันจะเหลือมันจะไม่สวยเพราะฉะนั้นให้นักเรียนทำอย่างนี้นะ เราก็จะตัดออกมา ส่วนที่เราจะใช้ ปิดเกล็ดเช็คตรงนี้ก่อนเพื่อให้คอมันสวยนะคะคอมันหักมุมเห็นไหมคะคอหักมุมเราก็ต้องขีดใหม่ไม่ให้เขาหักมุมให้เขาเป็นเส้นตรง งานเสื้อมันจะ ทำไปแก้แพทเทิร์นไปนะมันถึงจะสวยนะ ตรงนี้ ขีดเป็นเส้นนี้นะ เป็นเราใช้เส้นนี้ เป็นเราใช้เส้นนี้ตรงนี้เราก็ต้องย้ายใหม่ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวสอนเอาใหม่เดี๋ยวไม่เข้าใจ ก็เลยต้องเอามาเกาะไว้นี่เวลาเขาใส่จริงๆก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะก็ให้เช็คตรงนี้กับแขนตัวเองถ้ามันพอดีก็เอาเท่านี้เลยถ้ามันหลวม ก็เก็บเข้าไปส่วนนี้เก็บด้านใดด้านหนึ่งด้านหลังก็ได้เก็บให้มันหดเข้าไปให้มันเล็กลงนะคะคือแขนเราจะสอดเข้าไปอย่างนี้จากไหล่เรานะคะ ส่วนตัวเสื้อตัวแสกเนี่ยนักเรียนก็ไปดูที่หนังสือสอนตัดเสื้อยกทรงก็ได้นะใครที่มีหนังสือสอนยกทรงแล้วมันจะในหนังสือสอนยกทรงมันจะมีทั้งยกทรง